น้ำลุ่มน้ำชี ถิ่นนี้พี่น้อง หมู่บ้านตาดทอง ก่อตั้งนานมา มีองค์พระธาตุที่คนบูชา ขนานนามว่าธาตุกองข้าวน้อย กองข้าวน้อยข้าแม่โตตายหิวจนตาลายไทยหน้าเหงื่อย้อย โมโหหุนหัน ตะวันสูงลอยฮึดหัดรอคอยแม่บ่เอาข้าวมา ส่วนแม่ผู้เฒ่าเยาเยาวิ่งยำจนหัวขมำตกกันแท้นา กลัวลูกใจหิวรีบเร็วแล่นมา จนถึงปลายนา อยู่ท้ายปลายดอน หำทองเอ๋ย หำทองเอ๋ยแม่มาแล้ว เข้ากับแจวปิ้งไก่ยังหอ มากินสา อย่ามัวแงงอน กินข้าวก่อนแดดสายพอแห้ง ท้องโมโห ลุกโผล่ขึ้นมาหุ่นงานชี้หน้าสองตามันแดงกูหิวแทบตายไทยนาลายแปลง หิวแทบลงแดงมึงมัวทำ อะไร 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 ข้าวก็เอาเมื่อกองน้อยน้อยสิพอน้ำย่อยกูได้จังใด แม่บอกกองน้อยก็ยัดจนแน่นใน กิน ดวงใจ อย่าหัวกูตา ลา เอ้ย ท้องควาไทยไล่ตีเป็น
มากินข้าวก็ลูกมามาลูกมาบังหลาจะเห็นจังสี่ลูก มาลูกมามา
กูเฮ็ดเวียกนี่ ตั้งแต่เช้าจนค่ำจนบ่าย มึงไปตายใส่มาอีเวน
แม่ไปวัดอยู่ลูกแม่ไปวัดอยู่ลูกมากินมาค่ำมาค่ำ
สัวกูสิแดกเขาเนี่ยมึงมาพระอาทิตย์ดูนี่มันกายเที่ยงแล้ว
มาลูกมาแม่กับมาแล้วนี่เดียลูกแม่มาแล้วลูกมากินลูก
มึงเสียให้กูตายอยู่กลางท้องหน้าบ่อีแล้ว
อย่ามาจังสันลูกอย่ามาให้แม่จังสัน
กูหิวเข่ามาโดนแล้ว มึงตายมือนี้นะ
อย่าเห็นจังสันลูกมา
ท้องควาไทยไล่ตีแม่ ชีวิตแม่แก่ขมรณา เลือดแม่หยด ลงพื้นพระสุธา ทุกทั่วลาว่าบักทอ ทรพี
แม่ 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 แม่แม่ตื่นแม่ แม่ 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 แม่
ไป
อย่า
ย่างไป ไป ย่างไป จังใดมึงก็ต้องตายมื้อนี่ บักลูกทรพี ไปสดใส่กรรมในนรกมึงอะ
ก่อนผมสิตาย ผมขอสั่งไอ้ทาส สั่งทาสในแม่ก่อนได้บ่ครับ
มึงสิเฮ็ดหยังกะเฮ็ด ก่อนที่ศาสตร์นี่มึงสิบ่มีโอกาสได้เฮ็ด เฮ็ดลงไป
ก่อนมันตายให้ใช้ขาดน้ำนม ให้มันก่ออิฐม เป็นองค์เจ ดีย์ พวกเราจึงเห็นอยู่ทุกวันนี้ นั่นแหละเจดีย์บักทองฆ่าแม่ นั่นแหละเจดีย์บักทองฆ่า แม่
บุญคุณของพ่อแม่เยี่ยงนี้หนา ตอบแทนผู้ให้ชีวิตจิตวิญญา โดยการฆ่าผู้ให้กำเนิดเกิดเป็นคน กระทำชั่วที่ตัวก่อมิรอช้า โทษอาญาตราบาปตามทุกคน สิ้นชีวียังชดใช้ในวังวน กรรมของตนบนแหล่ง แห่งคนเลว